สี่ที่นั่งเงี้ยนะคะโต๊ะทานข้าวสี่ที่นั่งนี่ก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณหมื่นขึ้นเงี้ยค่ะ
อืม เขาจะกำเงินมาเลยเงินสดไหมส่วนใหญ่
เขาจะ ส่วนใหญ่ก็เงินสดนะคะแต่ว่าเขาอาจจะมาจำเราก่อนเพราะว่าแบรนด์เรายังไม่เป็นเป็นที่รู้จักดีก็เลยยังไม่ไม่สามารถเก็บร้อยเปอร์เซ็นต์ได้
อืม อืม หมายความว่าไง
ลูกค้าเขาจะ
เหรอเขาจ่ายส่วนเดียว
จ่ายก่อนสามสิบเปอร์เซ็นต์ก่อนแล้วส่งของตรวจของเขาโอเคก็ค่ะ
ฮะ โอเคแน่นอนโอเคพอแต่พอส่งของแล้วก็ได้เงินแน่นอน
ค่ะก็คือเป็นเงินสดก็เงินสดหมดจ้ะ
ก็คือเงินสดหมด
ค่ะใช่ค่ะ
แต่ไม่ได้กำมาผ่อนไม่ได้กำมา
ไม่ไม่ไม่ลูกค้าไม่ค่อยนะคะยังไม่ค่อยเจอว่าผ่อนได้ไหมแต่ตรงผ่อนตรงไหนนี่ธนาคารเขาก็
เออ อืม
support นะคะเขาก็มีระบบให้อยู่ในเครื่องรูดการ์ด
อืม
เขาก็มีให้ผ่อนหกเดือนแต่ยังไม่มีศูนย์เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แล้วแต่โปรโมชั่นของทางธนาคารนะคะ
อืม อืมอืม และและนั่นเป็นเรื่องของแบงก์ไป
นั่นเป็นเรื่องของแบงก์ไป
เวลาเราไปออกงานก็จะมีพวก
เขาก็จะมี
อะไร
บัตรเครดิตมีอะไรมีแลกของมีอะไรเขาก็เป็นจุดขายของทางแบงก์เขาไป
อืม อืมแต่กำเงินมาขนาดที่ บอกคุณธนิดาใส่ทั้งห้องเลยอย่างนี้มีไหม
มีค่ะ
โอ
มีค่ะทั้งบ้านเลยก็มีค่ะ
้ ฮะ อืมส่วนใหญ่งบสักเท่าไหร่
ส่วนใหญ่ถ้าทั้งบ้านที่เจอก็ยัง คอนโดจะมากกว่าถ้ากลับมาทั้งห้องคอนโดก็หลักแสนขึ้นเงี้ยค่ะแสนสองแสนอยู่ประมาณเนี้ยค่ะ
อืม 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 พูดถึงคอนโดขึ้นเยอะคุณธนิดากะว่าไม่ว่าอีกหน่อย อยากจะจับสักโครงการสองโครงการ
อื
เขา built-in หมดนี่ไม่ใช่เหรอ
ม คอนโดเขา built-in หมดนะคะเราก็คิดว่าคิดว่าอยากทำตรงนั้นนะคะแต่ว่าอาจจะต้องต้องรับแบ่งช่วงอย่างเขาขึ้นตึกมาห้าหกร้อยห้องเงี้ยเราอาจจะขอรับสักร้อยห้องอะไรประมาณเนี้ยค่ะแต่ก็มีมีมีแวะเวียนเข้ามาติดต่อเรื่อยก็จะดิวส่วนมากจะดิวกันเรื่องราคาเป็นหลักนะคะ
เราทำไหวไหม อืม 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 อืม
ราคาเป็นหลักถ้าคอนโด
ถ้าคอนโดเนี่ยราคาเป็นหลัก
ราคาเป็นหลักจ้ะ
ฮะแต่ถ้าเกิดมา retail เนี่ยเขาจะดูรูปแบบคุณภาพ
เขาจะดูรูปแบบ คุณภาพเป็นหลัก
เป็นหลัก
ค่ะคอนโดบางทีเขาก็อาจจะ อืมลดวัสวัสดุไปนิดนึงเพราะว่าของหนูจับตลาดกลางถึงตลาดขึ้นแต่พอพอเป็นงานโครงการมันก็จะมีจำนวนเข้ามาแลกใช่ไหมคะก็อาจจะต้องเปลี่ยนวัสดุบ้างอะไรบ้างเงี้ยค่ะ
อืม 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 ในที่สุดคุณธนิดาจะมองว่าจะอยู่ในตลาดนี้ไหมคือตลาดกลางล่างหรือว่าอยากจะขึ้นไปข้างบนอีก ราคามันแพงมันแพงกว่าไม่ใช่เหรอ
มันแพงกว่าค่ะแต่ว่ากลุ่มลูกค้ามันก็จะน้อยลง
มันได้ดีกว่าไหม อ๋อคิดอย่างนั้น
ค่ะ หนูหนูคิดอย่างนั้นนะคะค่ะ
คือเราเราต้องมีความสมดุลระหว่างปริมาณลูกค้า
ค่ะ
กับราคาของเราคือ
ใช่ค่ะ
คือคือสถานะราคาของเราเพราะฉะนั้นตรงกลางนี่น่าจะมีคนเยอะที่สุด
ใช่ค่ะ เยอะที่สุดค่ะหนูหนูคิดว่านะคะ
อืม เวลาเวลาคนไปซื้อสินค้าเนี่ยผมถามหมดเลยนะเพราะผมอยากรู้
ค่ะ ค่ะค่ะ
เวลาคนไปซื้อสินค้าเนี่ยคนที่ตัดสินใจเนี่ย ผู้ชายหรือผู้หญิงอะ
อืม ส่วนมากที่หนูเจอ ผู้หญิงอาจจะเป็นคนชอบนะคะผู้หญิงจะเป็นคนชอบ
ผู้ชายจ่ายตังค์
ผู้ชายจะเป็นคนโอเคโอเคดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะผู้ชายจะตามผู้ชายจะตามแต่จะเป็นคนเหมือนกับว่าสรุปอะว่าโอเคซื้อแต่ผู้หญิงจะเข้ามาก่อนเลยชอบรูปแบบแบบนี้คุยก่อนเลย
อืม อืม อืมเพราะฉะนั้นการตลาดของเราก็มองไปที่ผู้หญิงไหม เพราะผมดูเนี่ยมันมันมีความละเอียดอ่อนอาจจะเป็นเพราะคุณธนิดานะ
ค่ะ ค่ะเอาหมายถึงว่าสินค้าที่เราออกมาเนี่ยผู้บริโภคจะให้ผู้ชายหรือผู้หญิงเป็นอาจจะเป็นคนตัดสินใจได้ง่ายกว่ากับสินค้าที่เราออก
แต่ว่า ตัวผู้บริโภคฮะ อืม อืมอืม
อ๋อตรงนั้นหนูยังไม่ไม่ไม่ได้มองตรงนั้นนะคะ
อืม
แต่มองด้วยด้วยความจำเป็นด้วยรูปแบบ
อืม
ด้วย ด้วยดีไซน์ของสินค้ามากกว่าอาจจะวัยรุ่นเป็นระยะวัยอะค่ะไม่ได้กะไม่ได้กำหนดระยะเพศว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเป็นคนตัดสินใจแต่เป็นช่วงวัยคนวัยนี้มีกำลังซื้อหรือคนวัยนี้มีความจำเป็นต้องซื้อเพราะเริ่มซื้อบ้านเงี้ยค่ะจะเริ่มวัยรุ่นตั้งแต่วัยกลางคน
อืม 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 อืม
ออกออกแบบมาก็ให้มันประมาณว่าไม่เด็กเกินไป
อืม
ไม่ผู้ใหญ่จนเกินไปเงี้ยค่ะกลางๆ
อืม
เป็นแนวแนวนี้มากกว่า
สิ่งแรกที่เขาซื้อในบ้านคือ
สิ่งแรกที่ของหนูที่ขายได้เยอะก็ ตู้เสื้อผ้าชุดครัวแล้วก็ชุดโต๊ะทานข้าวเนี่ยค่ะวางทีวีลอยตัวอะไรพวกเนี้ยค่ะที่อยู่อยู่ในเป็นเฟอร์นิเจอร์ในบ้านก่อน
อืม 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 อืมอันนั้นถือเป็นของจำเป็น
อันนั้นเหมือนเหมือนถือเป็นของจำเป็นค่ะใช่
เบื้องเบื้องต้นก่อน พอแล้วค่อยมาพวกนี้
ค่ะแล้วก็จะมีพวก
ค่อยมาข้อของประกอบต่างๆอืม
ชุด outdoor ก็ตามมาอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนมากแล้วลูกค้าจะมีในบ้านเกือบหมดละเราค่อยมามองหาชุดนอกบ้าน
ทำไมยังในเมื่อเมื่อตอนทำกรอบรูปเนี่ยส่งออกใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
พอมาเฟอร์นิเจอร์โอเคเปลี่ยน มาทำในประเทศ
ค่ะ
คิดมาอีกหน่อยจะส่งออกจะกลับไปส่งออกอีก
ก็คิดอยู่เหมือนกันนะคะคิดอยู่เหมือนกัน
ทำไมไม่ทำเลยอ่ะ
หนูคิดว่ามันความพร้อมของของเรายังไม่มีด้วยกับการที่เราจะจับเพราะว่าถ้าเราจะทำส่งออกเนี่ยมันต้องมีปริมาณที่มากพอแล้วแล้วสินค้าค่อนข้าง
อืม
ค่อนข้างโอเคค่อนข้างแน่นอนก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อาจจะเป็นที่ความพร้อมของเรา
อืมเมื่อไหร่พร้อม <laughs> มองสายตายังอยากส่งออกอยู่นี่
ยังอยากอยู่ค่ะ
ฮะ ฮะ
มันมันด้วยหลายๆอย่างอะนะคะด้วยด้วยด้วยลายผลิตที่เราตัดทอนมาให้มันเหลือน้อยลงแล้วก็ด้วยลูกค้าที่ต่างประเทศด้วยด้วยแนวการทำด้วยอย่างเงี้ยค่ะยังยังไม่ยังไม่เคยสัมผัสเองโดยตรงถ้าสำหรับเป็นเป็นเฟอร์นิเจอร์อะนะคะ
ฮะ อืม อืม อืม
มันก็เลยคิดว่าเราเรายังอาจจะยังไม่พร้อมสำหรับตรงนั้นที่เราจะส่งออก
มันอาจจะมีความสลับซับซ้อนมาก
ใช่ค่ะใช่เพราะเรายังไม่ได้พูดง่ายๆคือยังไม่ได้สัมผัสโดยตรง
อืม
ว่าการส่งออกเฟอร์นิเจอร์เนี่ยมันมันเป็นยังไงแต่เท่าเท่าที่หนูเท่าที่หนูคิดมันต้องเปลี่ยนแบบของเราคือมันต้องเป็นน็อกดาวน์เพราะว่าเรื่องเรื่องของการขนส่งเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญ
อืม อืมถ้าเราส่งเป็นชิ้นๆอย่างนี้มันก็อาจจะต้นทุนแพง
เป็นค่ะมันต้นทุนการส่งมันสูงค่ะใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ แล้วฝรั่งเขาเป็นประเภทแบบอยากไปประกอบเองบ้างอะไรบ้าง
เขาเขาใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ในระดับนี้นะ
ค่ะใช่
ถ้าเกิดเป็นระดับสูงหน่อยก็อีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ก็อาจจะเป็นชิ้นๆมา
เพราะว่าตรงนั้นอาจจะต้องอาจจะต้องดิวเหมือนกับมีมีร้านมีร้านค้าอยู่ทางทางเมืองนอก
ครับ
แล้วมันต้องมีช่าง ประกอบ
อืม
ชิ้นงานให้ลูกค้าด้วยอะไรประมาณด้วยหนูก็เลยคิดว่าอย่าอาจจะยังไม่พร้อมสำหรับตรงนี้
อืม อืม
ค่ะ
เอาตรงนี้ให้แน่นก่อน
เอาตรงนี้ให้แน่นก่อนค่ะ
โชว์รูมอยู่ที่ไหนนะครับเอาใหม่
อยู่ถนนนครอินทร์นะคะ พระรามห้าบางกรวยอะค่ะ
แล้วผมไม่เคยคุณจะไปยังไงอะเนี่ย
ก็ถ้าอยู่กระทรวงสาธารณสุขนะคะ ข้ามสะพานตรงตรงมาเลยนะคะ ข้ามสะพานพระรามห้าพอข้ามสะพานพระรามห้าเราวิ่งตรงเข้าหาวงกลมตรงนั้นจะเรียกวงกลมราชพฤกษ์นะคะ
อืม
เข้าวงกลมแล้วก็ไปกลับรถเข้ามาหาวงกลมอีกทีนึงร้านจะอยู่ก่อนถึงวงเวียนพระรามห้านะคะ
อยู่ริมถนนเลย
อยู่ริมถนนเลยค่ะเป็นร้านห้องกระจกใหญ่ประมาณครึ่งไร่นะคะ
ใหญ่แค่ไหน อุ้ยใหญ่นี่
ใหญ่ใหญ่โตเลยค่ะ
เอ้ยใหญ่ตัว
ค่ะ ข้างในมีสินค้ามากมายถ้า ค่ะถ้าลูกค้าจะเข้าไปดูสินค้าลอยตัวนะคะ
อืม อืม
ก็ได้เลยเข้าไปดูได้เลย
อืม เข้าไปได้เลย
ค่ะ เปิดทุกวันค่ะ
คุณธนิดาไม่อยู่ก็เข้าไปได้
ไม่อยู่ก็เข้าไปได้ค่ะ
คุณธนิดาไม่อยู่ไม่ได้ราคาพิเศษอะสิ
ได้ราคาพิเศษค่ะ
<laughs> เข้าไปได้เลยแต่ถ้าเกิดถ้าเกิดเราจะปรึกษาหารือล่ะ
เข้าไปได้เลยค่ะ ถ้าจะปรึกษาหารือเรื่องไซส์เรื่องแบบเรื่องราคาที่นอกเหนือจากสินค้าที่ลอยตัวอยู่นะคะ
อืม
ก็
อืม
โทรแจ้งล่วงหน้าเข้าได้ตลอดเวลาเหมือนกันค่ะ
อืม อืมเบอร์โทรศัพท์
เปิดทุกวัน ค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม เจ็ด เจ็ด ห้า หก เจ็ด ค่ะ
อืมเดี๋ยวช่วยให้ขึ้นจอให้ด้วย
ค่ะ
ก็แล้วก็เว็บไซต์มีไหมครับ
เว็บไซต์มีค่ะ
อืม ทำอะไรเว็บไซต์
ในเว็บไซต์ก็จะเป็นโชว์ตัวรูปแบบสินค้านะคะเป็นทั้งงาน
อืม
built-in งานลอยตัว
แต่ยังไม่ขายผ่านนั้นใช่ไหม
ให้ลูกค้าได้ยังไม่ได้ขายผ่านเว็บไซต์ค่ะแต่ก็ก็มีเป็นบริษัทนายหน้านะคะ
เออคือ
ก็มีขายผ่านเว็บไซต์ก็ได้ก็ติดต่อทางทางทางเว็บไซต์ที่ลงอะค่ะ
ฮะ
มันจะเป็นเว็บไซต์นายหน้าขายเหมือนกันนะคะ
ฮะ โอเค แต่ว่าในตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดอยากเข้าไปดูสินค้าแต่ดีที่สุดก็คือไปที่โชว์รูม
ค่ะ ไปที่โชว์รูมค่ะ ดีที่สุด
อืมแล้วถ้าเกิดผมไปถึงปั๊บอยากจะสั่งผลิตบางอย่าง
ก
ได้เลย็
ก็สั่งได้เลยค่ะ สั่งได้เลย เพราะว่าหนูหนูก็จะแวะเวียนเข้าโชว์รูมตลอดนะคะ ถ้าคืองานหลักก็คืออยู่โชว์รูม แต่ว่าบางทีมีต้องไปหน้างานบ้านลูกค้าด้วย
อืม อืม
ไปปรึกษารายละเอียดเรื่องพื้นที่เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะออกวัดหน้างานบ้านลูกค้า
อืม
ถ้าปกติก็จะอยู่ที่โชว์รูมค่ะ
ไปเก็บเงินนะสิ
ไปเก็บเงินค่ะ
<laughs> มองอนาคต
ค่ะ
ตัวเอง
ค่ะ
สามีทำเนี่ยมันกึ่ง
ค่ะ
เอส เอ็ม อี เป็นธุรกิจครอบครัวเลยแหละพูดกันตรงๆนะครับอีกหน่อยถ้าเกิดแบรนด์ไปใหญ่ๆแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
บริษัทมันต้องใหญ่ตามไหม คิดอย่างนั้นไหมหรือยังอยากเป็นลักษณะเนี้ยแต่ขอให้มีออเดอร์เยอะ
คิด ค่ะ ก็คิดว่าตัวตัวบริษัทอะนะคะ ก็ก็ใหญ่ตามงานที่ที่เราต้องทำให้ลูกค้านะคะแต่สิ่งที่เราต้องการเลยก็คืออยากให้แบรนด์ของ
ๆอืม
Carpenter เนี่ยเข้าไปอยู่ในใจของลูกค้าคือพูดพูดว่า Carpenter เนี่ยลูกค้าจะรู้จักว่าเขาทำอะไรเขาทำงานประเภทไหนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เอาละขอให้โชคดี
ขอบคุณค่ะค่ะ
นะครับแล้วมาคุยกันใหม่ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นั่นก็คือคุณธนิดาเสงี่ยมโคกกรวดนะครับเจ้าของร้าน Carpenter เข้าไปดูเว็บไซต์ได้นะครับขึ้นเว็บไซต์แล้วก็เบอร์โทรศัพท์หน้าจอแล้วนะครับถือว่าเป็นธุรกิจของคนไทยช่วยกันนะครับสำหรับรายการ KonThaiKhemKheang นะครับเป็นรายการที่กระทรวงพาณิชย์ สนับสนุนนะครับแล้วก็จะเป็นรายการที่มีมาทุกวันนะครับจะเห็นได้ว่าทุกวันนี้จะมีผู้ประกอบการหลากหลายที่มาเล่าให้ ท่านผู้ชมฟังว่าทำธุรกิจอย่างไรอย่างคุณธนิดาทำธุรกิจอย่างไร มีความคิดอย่างไร แล้วมีอุปสรรคปัญหาอย่างไร เพื่อที่จะเป็นบทเรียนให้กับท่านผู้ชม ไปปรับใช้กับธุรกิจตัวเอง หรือปรับเป็นข้อคิดในการใช้ชีวิตนะครับ เพราะว่าวันนี้คนไทยเนี่ยต้องยืนด้วยความเข้มแข็ง เพื่อที่ทำให้ประเทศชาติเดินก้าวหน้าไปได้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมสุรนันท์เวชชาชีวะพร้อมทั้งคุณธนิดาเสงี่ยมโคกกรวดขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ